You could be my new thing.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมในบริการ ZeroTV นะฮะและในวันนี้นะฮะจะมาสอน การตัดต่อคลิปวิดีโอ อันนี้เหมือนอันนี้เลย อ่า ผมใช้แนวตั้งนะ ก็พยายามดูกันแล้วกัน เนี่ย เป็นแบบนี้ อ่าอย่างนี้มีคน request มานั่นแหละ นะ ก็ทำให้อย่างแรกมีโปรแกรมนี้ VideoShow นะครับ อย่างที่สองนะต้องมี intro ของตัวเองนะฮะแล้วก็เพลงที่จะมาใส่ ที่จะมาเปลี่ยนแปลง intro นะฮะ อ่าไปที่อันนี้นะฮะ อันนี้ใช้ในโทรศัพท์ ก็ไปหาโหลดกันได้นะฮะ น่าจะใช้ได้ทั้ง iOS และ Android นะครับผมอ่า โอเคกดเข้าไปเลยนะฮะอ่ากดไปที่วิดีโอ ที่เราจะมาตัดต่ออ่าผมอันนี้ ผมเอาอันนี้นะฮะอันนี้ ก็ถามว่าเพลงโหลดยังไงนะฮะก็ไปหาโหลดกันได้นะ คลิปสอนโหลดเพลงนะฮะมีอยู่ คลิปมีสอนอยู่นะฮะ เออเมื่อกี้ผมไปโหลดเพลงนะนะ The Crab นะฮะ Angel with Shotgun ก็เราต้องหาท่อนฮุกของเพลง วินาทีเท่าไหร่นะลืมแล้วด้วย เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาก่อนนะครับผม ห้าสิบสามจุดเก้า ห้าสิบสามจุดเก้านะฮะ แล้วก็ลองดูนะฮะ ได้หรือเปล่า เอาเอาค้างค้างค้าง ค้างเดี๋ยว อ่าเวลาอัดคลิปเป็นอย่างนี้ตลอดนะฮะ แล้วก็ไปที่การแก้ไข นะฮะ ไปที่การแก้ไขนะฮะ หลังจากตัดเพลงเสร็จแล้ว ไปที่การแก้ไข แบบอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะก็กดไปที่หลายเพลงนะฮะ ก็มันช้าหน่อยนะฮะผมอัดคลิปไปด้วย เห็นหลอดข้างบนไหมครับที่มันมีเขียนว่า วิดีโอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ปรับให้เพลงเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วิดีโอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะจะไม่ได้ยิน มันจะกลบเสียงวิดีโอนั้นไปเลยนะฮะคือต้องการเพลงใหม่ อ่าลองดูนะฮะลองดู มันจะได้แบบนี้ มันจะได้แบบนี้เลย ถ้ายังไม่ชัดนะ เดี๋ยวผมจะลองทำอีกอันหนึ่ง อันนี้จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ต้องลองดูนะฮะ การแก้ไขวิดีโอ เลือกคลิปนะฮะ อันเดิม นะผมเลือกเพลง เลือกเพลงนะ ผมจะลองเพลงแบบที่ ไม่ค่อยมีคนใช้นะ อ่า ทิ้งไว้กลางทาง แต่ไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ ผมไม่เล่นดีกว่า เพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์เหรอ ขัดใจ มั้ง อ่าผมลืมบอกนะฮะว่า ต้องหาวินาทีของท่อนฮุกนะ ต้องไปเวลาแม่นยำ อันนี้จะเป็นเวลาเริ่มต้นคือเวลาแบบ เวลาเริ่มต้น เราเริ่มต้นตอนตอนไหน เสียง เริ่มต้นตอนไหนนะครับ อ่า เริ่มต้นตอนไหนเราต้องไปดูนะฮะ อ่า ตรงนี้ มันจะขึ้นไม่อยากจะขัดใจตัวเองนะฮะ คือ ห้าสิบแปด วิ จุดศูนย์ อ่ะ อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เท่าไหร่นะ ห้าสิบแปด ไม่ใช่หรอ นะฮะ ลองดูนะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะ คือมันยังไม่ได้เสียงมันจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น แหลก มาทั้งเพลงเลยเมื่อกี้ เอาใหม่ครับ บั๊ก ก็ไปที่ การแก้ไขอันที่สี่นะฮะ ไปที่หลายเพลง เหมือนเดิมเลย เหมือนนั่นเมื่อกี้เลย ปรับเพลงให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เราจะได้ยินแค่เสียงเพลง อ่า มันจะได้แบบนี้นะฮะ นี่นะ นะฮะ ก็คลิปนี้นะฮะ ขอตัวลาไปก่อนครับผม คลิปหลังๆนะฮะ สามารถดูได้นะผม วันนี้นะฮะ ขอตัวลาไปก่อนผม สวัสดีครับ